So bad, so big, so good, very beautiful. เอฝ้ายว่ามันดูธรรมดาไปไหมคะ มีวิธีอื่นอีกไหมน้าที่จะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษแล้ว ดูมีความรู้ดูเหมือนว่าเราเป็นฝรั่งมากขึ้นกว่านี้ มาดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ 2 วิธีที่จะทำให้เราพูดคำว่ามากได้อย่างมีมิติมีความกลมกล่อมมากขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจาก so very really จะพูดว่ามากได้ยังไงอีกบ้าง มาเริ่มดูที่วิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ เราก็เลือกคำศัพท์อื่นที่มีความหมายว่ามากอยู่แล้วในตัว ยกตัวอย่างเช่น ดีมาก so good เปลี่ยนเป็น amazing awesome excellent amazing awesome excellent หรือแย่มาก so bad ลองเปลี่ยนเป็น horrible horrible awful awful ใหญ่มากค่ะ แทนที่จะใช้ so big ลองเปลี่ยนเป็น huge huge หรือ enormous enormous ใหญ่มากมโหฬารเลยค่ะ มีใหญ่แล้วก็ต้องมีเล็กใช่ไหมคะ เปลี่ยนจาก so small เป็น tiny tiny เล็กนิดเดียวเอง หรือบางครั้งเราอาจจะได้ยินฝรั่งพูดว่า teensy tiny teensy tiny เล็กกระจิตริดนิดเดียวเองค่ะ อร่อยมาก เปลี่ยนจาก so tasty เป็น delicious เน้นพยางค์ที่ 2 นะคะ delicious สวยมากเลยค่ะ เปลี่ยนจาก so beautiful เป็น gorgeous gorgeous ฉลาดมากค่ะ เปลี่ยนจาก so smart เป็น brilliant brilliant รู้สึกเหนื่อยมากค่ะ เปลี่ยนจาก so tired เป็น exhausted exhausted วิธีที่ 2 ค่ะ ให้ลองเลือกใช้คำว่ามากแบบสุดๆ ต่อไปนี้ ที่ฝ้ายเลือกมาให้ จริงๆ มีหลายคำมากเลยนะคะ แต่วันนี้ฝ้ายมีมาสอนทั้งหมด 4 คำ นำ4คำเหล่านี้วางไว้หน้าคำในขั้นตอนที่ 1 ได้แก่ absolutely absolutely คำที่ 2 ค่ะ awfully awfully totally totally และคำสุดท้ายค่ะ ออกเสียงยากนิดนึง ให้เน้นพยางค์ที่ 2 นะคะ completely completely มาลองดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ หนังเรื่องนั้นมันดีมากเลยอ่ะ The movie is so good เปลี่ยน step ที่ 1 The movie is amazing. เพิ่มขั้นตอนที่ 2 The movie is absolutely amazing. The movie is absolutely amazing. บางคนอาจจะสงสัยว่า awfully มาจากคำว่า awful ที่แปลว่าแย่มาก และเอ๊ะมันจะต้องใช้กับประโยคความหมายในเชิงลบอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ใช้ได้ทั้งบวกแล้วก็ลบมีความหมายว่าสุดๆไปเลย The movie is awfully interesting. หนังมันน่าสนใจสุดๆเลยอะแต่ถ้าหนังไม่ดีค่ะ เปลี่ยนจาก The movie is so bad สเต็ปที่ 1 ได้ว่า The movie is horrible. The movie is absolutely horrible. หนังมันโคตรแย่เลยอะหรือ The movie is awful และเพิ่มสเต็ปที่ 2 The movie is completely awful. The movie is completely awful. หนังมันแย่สุดๆเลยอะอพาร์ตเมนต์ของฉันมันเล็กมาก เปลี่ยนจาก My apartment is so small เป็น My apartment is tiny. My apartment is awfully tiny. อพาร์ตเมนต์ของฉันมันโคตรเล็กเลยอะโหบ้านของคุณโคตรใหญ่เลยอะเปลี่ยนจาก Your house is so big เป็น Your house is enormous. Your house is absolutely enormous. Your house is absolutely enormous. อาหารนี้อร่อยมากเลยอะ This food is so tasty. This food is delicious. This food is absolutely delicious. ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก I am so tired. I'm completely exhausted. โหฉันเหนื่อยมาก หมดแรงแล้วไม่ไหวจริงๆค่ะ I'm completely exhausted. คุณสวยมากเลยอะ You are so beautiful. You are completely gorgeous. คุณสวยสุดๆไปเลยอะคุณฉลาดมากเลย You are so smart. You are absolutely brilliant. และนี่ก็คือ 2 วิธีที่จะพูดคำว่ามากให้ดูมีมิติและมีระดับมากขึ้นที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้ค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยส่งอีโมจิรูปยกนิ้วโป้ง เป็นความหมายว่าเยี่ยมมากเลย awfully interesting, awfully good ให้ฝ้ายที่คอมเมนต์ข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์และไป subscribe ฝ้ายใน YouTube Channel ด้วยนะคะ เจอกันกับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย